Toilet Tower Defense มีอัปเดตมาใหม่นะครับเมื่อคืน อัปเดตรอบนี้ unit มาใหม่เพียบเลยนะครับ มีทั้ง unit ที่เป็น Exclusive อยู่ในแพ็คนะครับ ชื่อแพ็คว่า Booster ซึ่ง สาม ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เป็นระบบใหม่นะครับ คือจริงๆมันก็ใหม่ในเกมนี้แต่ว่าเก่าในเกมอื่น คือเป็นตัว boost นะครับ ตามชื่อแพ็คเลย เป็นตัว boost แต่ว่าอันนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดู เพราะว่า unit เยอะนะครับ แล้วก็มี unit ที่เป็น Exclusive นะครับ มีมาใหม่ สอง ตัว Flamethrower Cameraman นะครับ เป็นตัวใช้ปืนไฟ เป็น เอ โอ อี ด้วย และอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ Ghost Cameraman ตัวนี้น่าจะเก่งนะ ดูจาก damage คร่าวๆนะครับ damage สองหมื่นสี่พัน cooldown แค่ ศูนย์จุดสี่ วิ เทียบกับ Mace นะครับ น่าจะพอสู้กันได้อยู่ แต่ว่า Mace ดี พี เอส น้อย เพราะว่า cooldown นาน แพ็ค Booster เนี่ยใช้ gem นะครับ แล้วก็ Exclusive ตรงนี้ใช้ Robux เหมือนเดิม แล้วก็มี unit มาใหม่ที่ตรงที่ summon นะครับ ผม summon ไว้แล้วเมื่อคืน ที่ summon มาใหม่เมื่อคืน สาม ตัวนะครับ ตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัวนะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึง แต่ว่ามันมีมาใหม่เป็น mythic สอง ตัวแล้วก็ legendary ตัวหนึ่งนะครับที่ผม summon มา Katana Speaker Woman เป็น mythic ตอนนี้มี เจ็ดพันสี่ร้อย ตัว damage เริ่มต้น สองร้อยห้าสิบ ไปถึง สองพันห้าร้อย ไม่เยอะนะ mythic ระยะ สิบ ไป ยี่สิบห้า cooldown หนึ่งวิไป ศูนย์จุดสองห้า วิ ดี พี เอส สองร้อยห้าสิบ ไป หมื่นหนึ่งนะครับ มันไม่น่าจะถึง mythic ได้นะตัวนี้ เป็น legendary ก็น่าจะพอแล้ว Shotgun Cameraman นะครับ mythic เหมือนกัน damage สามร้อย ไป หนึ่งพันห้าร้อย น้อยอีกแล้ว ระยะ สิบห้า ไป สามสิบ โอ้โห ทั้งคู่เลยครับ ระยะสั้นมาก cooldown หนึ่งวิไป ศูนย์จุดสองห้า วิ ดี พี เอส สามร้อย ไป หกพัน ครับ legendary ก็พอแล้ว <laughs> ราคาวางถูก อัปเกรดก็น่าจะถูกใช่ไหม แต่ damage กับระยะคือน้อยมาก ไม่น่าจะใช้สู้กับด่านยากๆได้ดีนะครับสองตัวนี้ ไม่น่าจะ work อ่ะ มาลองสองตัวนี้ก่อนละกัน มา เรามาเจอกันใน Endless คาตานะ Speaker Woman ใช้ดาบ อืม ใช้ดาบตี damage เริ่มต้นนะครับ สองร้อยห้าสิบ คือมันไม่เหมาะกับการเป็น mythic เลยนะ <laughs> จริงๆนะอ่ะแต่ตีเร็วอยู่ โอเคซานต้ามา เอาแค่ carry ก่อน สู้บอสไม่น่าจะไหว ดี พี เอส น้อย เขาคงจะแบบว่าเหมือนเป็นตัว carry ที่เป็นระดับ mythic อย่างนี้หรือเปล่า คือไม่ใช่ตัวสู้บอส เป็นตัว carry ที่ค่อนข้างดีราคาถูกทำ damage ได้ดี เอาละขั้นแรก damage ห้าร้อย ระยะ สิบสอง cooldown ศูนย์จุดเจ็ดห้า วิ อ่ะผมวางตัวนี้เลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลา ตัวนี้วงกว้างกว่านะครับ Shotgun Cameraman อืม ยิง shotgun ได้เร็วมาก reload เร็วมาก ใช่เหมาะสมจะเป็นตัว carry ช่วงแรก damage เริ่มต้น สามร้อย cooldown หนึ่งวิเหมือนกัน เริ่มต้น แล้วก็หลุดมาบางส่วน เจอกับคาตานะ คาตานะเก็บหมดไหม คาตานะ cooldown เร็วขึ้นนะครับ อืม มีอะไรมาเพิ่ม มีลำโพงใช่ไหมข้างๆตรงนี้ เมื่อกี้ไม่มี อัปเกรดขั้นแรก สามร้อยห้าสิบ อัพไปเลย damage เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ระยะ ยี่สิบ cooldown ศูนย์จุดแปด carry ได้ carry ได้ ช่วงแรก เดี๋ยวบอสมาก็รู้ จะไหวหรือเปล่า พันสาม อัปเกรดต่อครับซันต้าแป๊บหนึ่ง อัปเกรดขั้นต่อไป สี่ร้อยห้าสิบ ครับ อัปเกรดถูกมาก damage เป็นพันหนึ่งระยะ ยี่สิบสอง cooldown ศูนย์จุดหก วิ อัพอีกขั้นเลยดีไหม มีอะไรมาเพิ่มไหม ไม่มีเหมือนเดิม โอ้โหดู shotgun นะ นี่คือ shotgun นะครับ reload เร็วมาก บอส อ่ะ อัปเกรดไปเลยไป damage พันห้านะครับ โอ้โห damage พันห้าระยะ ยี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้า วิซันต้าก่อนซันต้าพันหนึ่งใช้เงินไม่เยอะซันต้าไม่ต้องอัพเต็มก็ได้ โอเค อ่ะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เลือดเริ่มเยอะ หลับ ใช่ ไม่มีเกราะครับ ลืมไปเลยเรื่องเกราะ ไม่มีโดรนมาด้วยนะฮะ สองพันห้าร้อย อัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่ง เต็มแล้ว มีห้าเลเวล damage พันห้าร้อย ระยะ สามสิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้า วิ เพราะว่ามีสองมือครับ ใช้ปืนสองมือคราวนี้ มีดาวติดด้วย <laughs> ได้เลื่อนขั้น เป็นตัว carry ตัว carry ได้แต่ว่าเขาหลับอ่ะ ถ้า carry จริงๆ ไปใช้พวก Exclusive ก็ได้นะ ตัวที่ไม่หลับ ยิงเร็วมาก <laughs> ยิงรัวมากเลยพี่ โอเคครับ มาคาตานะตรงนี้ คราวนี้คาตานะอัพให้เต็มไปเลย อัพขั้นแรกไปก่อน ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม ใช้เงินไม่เยอะ ทั้งคู่ครับใช้เงินน้อย อันนี้ได้อีกขั้นหนึ่ง สองพันหนึ่ง ตังค์ไม่พอ ตอนนี้ damage สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย เอ้ยเยอะนะ cooldown ศูนย์จุดห้า วิ ระยะ ยี่สิบ อืม damage ก็โอเค กลางๆ อันนี้อัพเต็มแล้ว damage แค่พันห้าร้อยนะครับ อันนี้ยังไม่เต็ม damage สองพันห้าร้อย อัพมาแล้วตอนนี้มีหูฟังนะครับ มีมีดติดหลับเหมือนกันครับ ทั้งคู่คือโจมตีเร็ว สองพันหนึ่ง ขั้นสุดท้าย damage สองพันห้าร้อย ระยะ ยี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดสองห้า วิ เอาที่จับด้ามจับมาชนกันนะฮะ <laughs> เอาด้ามจับมาชนกัน เพื่อความเร็วในการตี โอ้โห สับหมูสับเหรอ มีดาบสองอันที่เหลือเหมือนเดิม อ่ะซานต้าซานต้าอัพหน่อย เอาละครับ บอสมาแล้วครับ สี่หมื่นกว่า โอ้ ใช้ได้อยู่นะ carry ได้อยู่ สบายเลยครับช่วงแรก ราคาไม่แพง อัปเกรดถูก ช่วย carry ได้สบายมาก แทบไม่หลุดไปเลยอะ Mutant Toilet สองจุดศูนย์ แสนเจ็ดนะครับ อ่ะ มาลองดูซิ เอาเท่าที่มีอยู่ก่อน ไม่ต้องวางเพิ่ม แสนเจ็ดสับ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 ไปถึงครึ่งหนึ่งไหม เอาหลับ นี่แหละปัญหา นี่คือปัญหาเลย แต่ระยะไกลอยู่ ต่อไปก็ shotgun shotgun แรงไม่เท่า มีหลุดมาตรงนี้ อ่ะ อัพตรงนี้ไป โอเค หลับอีกแล้ว เจ๊อย่าหลับ เออ โอเค สามตัว ยี่สิบ wave คือปกติพวก mythic เนี่ยมันน่าจะช่วยผ่านในด่านที่แบบด่านยากๆได้ใช่ไหม แต่สองตัวนี้ผมไม่มั่นใจ ว่าจะผ่านได้หรือเปล่าพวก insane เนี่ย insane หรือว่าอีเวนต์ไม่มีการอะไรทั้งนั้นหลับตลอดหลับยาวเลย หลับสนิท หลับนาน หลับ <laughs> หลับแล้วหลับเลย โอเค แต่ถ้าเกิดตื่นขึ้นมาตีก็เร็วอยู่ โอ้โหระเบิดระเบิดแล้วหลับเออนานๆจะเห็นทีนะ unit ที่โดนระเบิดแล้วหลับ ช่วงหลังมาไม่ค่อยได้เห็นนะฮะ หลับหลับยาวเลยครับหลับหมดเลย <laughs> ไม่มีเกราะอะไรทั้งนั้น โจมตีอะไรมาโดนหมดรับเต็มๆโอ้โหยังไม่ได้อัพอะไรเลยแค่วางปุ๊บหลับเลยครับ โอ้โหนี่แหละฮะปัญหาของแท้เลย เรื่องหลับเรื่องหลับ เป็นปัญหาจริงๆ ส่วนใหญ่คนจะเลือกใช้ตัวที่เป็น เอ โอ อี มากกว่าตัว carry เพราะว่ามันโดนทั้งกลุ่มนะครับ มันจัดการได้เร็วกว่าอันนี้มันช้า ทีละตัวทีละตัว carry ที่เป็น เอ โอ อี ก็หลักๆคือ ดี เจ นะครับที่โดน nerf ไป เอ โอ อี ทำ damage ได้ดีสู้บอสได้ด้วยตัวนั้นโอ้โหรับพิษเต็มๆสามตัว อยู่ใกล้โดนหมดกันอะไรไม่ได้เลยครับ กันการโดนดูดพลังไม่ได้กันการหลับไม่ได้กันพิษไม่ได้ รับทุกอย่าง อัพเลเวลเต็มทุกตัวแล้วนะยืนกองกันเต็มตรงนี้ นี่เลือดแค่แสนเจ็ดนะครับยังมีหลุดมาเพราะฉะนั้นคืออีเวนต์หรือว่าหมด insane เนี่ยไม่น่าจะรอดเนี่ยสองแสนเจ็ดนะครับสองตัว โดนยิงหลับไปตัวหนึ่ง โดนยิงมาหลับไปอีกตัวหนึ่งสามตัวสี่ตัวหลับหมดเลยครับเพื่อนหลับเราหลับด้วย พร้อมใจกันหลับ อ่ะอีก wave หนึ่งมาบอสมา บอสมาแล้ว Flying Dual Buzzsaw ห้าแสนอ่ะเหลืออยู่นิดหน่อยโอเคครับไหวอยู่ แต่ปัญหาคือนี่แหละกองกันอยู่เยอะเลยยืนกันอยู่เยอะมากแต่จัดการบอสตัวเดียวไม่ได้นะครับแล้วไม่ได้เป็น เอ โอ อี เนี่ยหมายความว่ากด auto skip ก็ไม่น่าจะ work นะครับเพราะว่าโจมตีทีละตัวไม่ทันมาเยอะไม่ทันอันนี้เท่าไหร่นะอันนี้ล้านใช่ไหมหลักล้าน อือฮึ แต่ insane มันสองล้าน เท่าตัวหนึ่ง เต็มแล้วนะฮะ unit วางไม่ได้แล้วต้องขายซันต้าทิ้ง ซึ่งตามหลักแล้วอย่าเพิ่งขายทิ้งเพราะว่ายังไม่เต็มเลยเลเวล ยังต้องฟาร์มเงินต่ออาจจะได้อยู่แต่ฉิวเฉียดมากโอเคครับยังได้อยู่แต่รอบต่อไปไม่รอดแน่นอนเลือดเยอะกว่านี้หลุดไปแน่นอนครับอ่ะโอเคครับนี่คือ mythic สองตัวใหม่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันต่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ